สวัสดีครับพี่วุฒิ BUILTTECH นะครับวันนี้พี่วุฒิเองก็มาแนะนำนะครับวิธีการใช้แกนต่อตรงสำหรับตู้ที่มีความสูงเกิน2เมตร40นะครับซึ่งเกินหน้าไม้นะครับมาดูวิธีการนะครับว่าทำอย่างไรก่อนอื่นพี่วุฒิก็จะเปิดตู้ขึ้นมานะครับพี่วุฒิขอปรับความสูงครับเป็นสัก 3,000 นะครับซึ่งในความเป็นจริงไม้เราจะสุดแค่2เมตร4ใช่ไหมครับตรงนี้เราก็ลองดูนะครับ ปกติไม้ชิ้นนี้ก็จะไม่มีขายในท้องตลาดนะครับแต่ว่าเราจะแบ่งงานชิ้นนี้เป็น2ชิ้นนะครับเป็นบนกับล่างแล้วก็ใช้คำสั่งแกนต่อตรงนะครับ พี่วุฒิก็จะคลิกที่ชิ้นงานนะครับเลือก Cont Plate ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับพี่วุฒิคลิกขวาเลือก Plate Cut นะครับ Plate Cut ตรงนี้ พี่วุฒิก็จะมาเลือก Split Ratio ตรงนี้นะครับพี่วุฒิใส่เป็น1ต่อ1นะครับ ก็คือแบ่งครึ่งนั่นเองกดโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลอง preview ครับพี่วุฒิกด P นะครับก็จะได้แกนต่อตรงตัวนี้นะครับขึ้นมา เห็นไหมครับก็ค่อนข้างสะดวก ก็จะได้ไม้เมตร50เมตร50นะครับต่อกัน2ชิ้น มาดูวิธีการอีกตัวนะครับพี่วุฒิคลิกที่ชิ้นเดิมนะครับชิ้นด้านซ้ายนะครับแล้วก็กด Cont Plate นะครับเสร็จแล้วนะครับพี่วุฒิก็จะเลือก Plate Cut นะครับ Plate Cut พี่วุฒิใช้ Split Ratio เหมือนเดิมพี่วุฒิลองเป็นใส่1นะครับ ต่อ2นะครับโอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ1ส่วน2ส่วนอย่างนี้ พี่วุฒิกด P ครั้งหนึ่งแล้วกด P preview ครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแกนต่อตรงนะครับเหมือนกันนะครับหันหน้าออกไปด้านซ้ายตัวนี้หันหน้าออกมาด้านขวานะครับก็จะแยกเป็นสีเหลืองกับสีเขียวนะครับ เห็นไหมครับก็ค่อนข้างสะดวกนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการใช้เผื่อมีโอกาสได้ใช้แกนต่อตรงนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่วุฒิแนะนำเพียงเท่านี้นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเฟอร์นิเจอร์ built-in ในระบบอุตสาหกรรมนะครับสามารถกดติดตามได้ที่เพจ BUILTTECH System นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ